สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOPช่องให้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ chiquita จาก babymonster กันนะครับกับท่าเต้นที่เป็นไวรัลมากๆและคนพูดถึงกันเยอะจริงๆนะครับกับท่าเต้นเท้าไฟ chiquita ที่บางคนก็แซวว่าเป็นท่าไฟช็อตนั่นเองนะครับที่ chiquita เนี่ยเต้นใน part ของพี่อาสาที่กำลังแรปอยู่ chiquita ก็ถือว่าเป็นท่อน solo dance ไปเลยนะครับเป็น break dance ของ chiquita อย่างที่รู้กันดีว่า chiquita ของเราเนี่ยเต้นเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่มี charisma และแถมยังสามารถที่จะส่ง inner เนี่ยออกทางการแสดงการเต้นและสีหน้าแววตาได้แบบชัดเจนเป็นคนที่มีทักษะทางด้านนี้ที่ดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็เลยถูกจับตามองตลอด fancam ก็ยอดสูงมากเพราะว่าคนเนี่ยชอบดู chiquita เต้นชอบดู chiquita perform บนเวทีดูแล้วมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เนี่ยสามารถดึงเราเข้าไปจอยเข้าไปสนุกกับเขาได้เลยนะ สังเกตได้จากหลายๆคลิปนะครับที่เราเนี่ยดูมาไม่ว่าจะเป็น fancam หรือว่าใน TikTok หรือว่าใน Instagram Reels หลายๆคนก็บอกว่าดู chiquita เต้นแล้วมันเพลินดีมากเลย ดูแล้วไม่มีเบื่อแถมดูแล้วยังรู้สึกว่าสนุกจังที่ได้เห็น chiquita เต้นแบบนี้นั่นแหละนะครับหลายๆครั้งเนี่ยก็เลยถูกจับตามองในเรื่องการเต้นและรอบนี้กับเพลงใหม่อย่าง Forever นั้นป่ายางเนี่ยก็ให้ chiquita solo dance กันไปเลยแถมยังเป็นท่อนที่แบบเก๋มากเลยอาสะทำหน้าที่แรปแบบไฟลุกนะครับเป็นคนที่แรปเร็วอยู่แล้วและ chiquita เนี่ยก็มายืนเต้นด้านข้างเป็น break dance ไปในตัวคือแบบเขา create ออกมาได้ดีนะครับเราดู MV แล้วก็ฟังเพลงครั้งแรกเนี่ยยังรู้สึกแบบเฮ้ยเจ๋งจังท่อนนี้อาสารับหน้าที่แรปเร็วไปและ chiquita ก็เต้นลง beat ตามที่อาสาแรปแบบปึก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 เลยเด็กคนนี้เขาเก่งมากเลยนะและแถมยังซอยเท้าแบบทีๆแฟนๆบอกว่าการซอยเท้านี้ของ chiquita เนี่ยมันเหมือนแบบคน dance ไฟลุกหรือว่าเหมือนท่าเต้นไฟช็อตนั่นเอง แต่ท่านี้เนี่ยจะเต้นให้ยากจะเต้นให้ง่ายมันขึ้นอยู่กับคนจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยลุกขึ้นมาแล้วเต้นได้เลยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบทำออกมาแล้วถึงจะดูดีเพราะว่าเห็นเขาล้อกันใน TikTok เนี่ยบางคนเต้นแล้วก็แบบไม่ได้ฉันทำไม่ได้มันดูตลกมากเลยแต่บางคนเนี่ยถ้า inner ถึง charisma ได้จริตมันได้เนี่ยก็ออกมาสวยเลยนะครับเป็นท่าที่เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนจะยากแต่ก็สามารถทำได้อย่าง chiquita เนี่ยทำออกมาได้ แถมยังดีมากด้วยจนกลายเป็นท่าเต้นที่หลายๆคนเห็นแล้วก็อยากเต้นตาม แต่นั่นแหละนะครับมันก็ต้องมีประเด็นเกิดขึ้นมาจนได้เพราะว่านี่คือ break dance และ chiquita เนี่ยก็ขึ้นมาเต้นเพียงแค่คนเดียว member คนอื่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องนั่งลงตาม blocking และก็มีเพียงแค่พี่อาสาเท่านั้นที่แรปอยู่ในท่อนของตัวเองดราม่าเกิดขึ้นมาหลังจากวันที่ปล่อย MV ได้ไม่นาน มีใน TikTok เนี่ยคนพูดถึงกันเยอะนะครับว่า chiquita นั้นเหมือนกำลังได้แสงมากกว่า member คนอื่นๆบ้างละแล้วก็มีคอมเมนต์ในเชิงที่ว่ามันเป็นท่อนของอาสะไม่ใช่หรอทำไม chiquita เนี่ยถึงได้รับโอกาสขึ้นมาเบรกแดนซ์อยู่ข้างๆเหมือนจะมาแย่งซีนพี่เลย จากคนที่ยืนอยู่และกำลังแรปในท่อนตัวเองก็จะถูกดึงดูดสายตาไปเพราะมีอีกคนยืนขึ้นมาและกำลังเต้นในท่าเต้นที่ชวนมองและเป็นท่าเต้นที่ทุกคนต้องมองแน่นอนอยู่แล้ว ทำให้มีประเด็นเกิดขึ้นแล้วก็มีหลายคอมเมนต์เลยที่โจมตีนะครับว่า chiquita เนี่ยเหมือนเป็นลูกรักของ YG Entertainment เหมือนแบบได้แซงเยอะสุดเหมือนได้ part ของตัวเองไม่พอยังไปแย่ง part คนอื่นอีกพยายามผลักดันให้ chiquita นั้นเนี่ย ดังแล้วก็ มีคนชอบมีคนเห็นศักยภาพมากขึ้นทั้งที่ member คนอื่นๆในวงเนี่ยก็มีศักยภาพไม่แพ้กันแต่ก็ไม่ได้รับการดันเท่าที่ควรจะเป็น ประเด็นนี้เนี่ยคนพูดถึงกันเยอะนะครับแล้วก็มีทั้งต่อว่าไปยัง chiquita เลยต่อว่าไปยังค่ายด้วยบางคนก็ติเพื่อก่อแหละแต่บางคนก็มาโจมตีเท่านั้นเองไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วแต่ว่าในส่วนของคนที่ชมเนี่ยมีเยอะไม่แพ้กันนะครับเขาก็บอกว่า นี่คือท่อนที่ chiquita นั้นได้โชว์ศักยภาพของตัวเองไปพร้อมๆกับการแรปของอาสะทำให้คนมองทั้งคู่ไม่มีใครแย่งซีนใครเลยอาสะแรปดีขนาดนั้น chiquita ก็เต้นเก่งขนาดนี้บางก็บอกว่าทางค่ายเนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่าเพลงไหนใครที่จะเป็นตัวดึงดูดสายตาหรือว่าใครที่จะเป็นตัวทำให้เพลงนั้นเด่นแล้วก็ดูมีอะไรน่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกและเพลง Forever นี้ก็เป็น chiquita กับท่อน Break Dance แล้วก็มี member คนอื่นด้วยที่ยังคงดึงความสนใจเข้ากับเพลงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็น High Note ของ Vocal Line หรือว่าจะเป็นแรปของอาสะกับรุกะที่สลับกันแรปในเพลงนี้2คน บางคนก็ไม่ได้มองว่า chiquita เนี่ยเป็นลูกรักของทาง YG Entertainment นะครับเพราะว่า เพลงเนี่ยร้องก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นซีนเด่นก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้ยืน center อะไรด้วยแถมเขายังเป็นวงที่เวียน center กันอีกสำหรับ Baby Monster ดังนั้นจะบอกว่าเป็นลูกรักเนี่ย chiquita ต้องได้รับบทบาทเด่นทุกอย่างอยู่ที่ chiquita คนเดียวสิถึงจะถูกต้องทั้ง center ทั้งร้องเยอะอาจจะได้แรปเพิ่มอีกอาจจะได้เต้นเบรกแดนซ์คนเดียวอีกและอาจจะได้ท่อนร้องปังๆแบบเหมารวมทุกอย่างอยู่ที่คนคนเดียวเลยส่วน member คนอื่นๆก็ไปเฉลี่ยกันเอาแบบนั้นสิถึงจะเรียกว่าลูกรักของจริงแต่อันนี้ก็ไม่ใช่นี่นะบางเพลงบาง MV chiquita เนี่ยมาแป๊บๆนิดๆเท่านั้นเอง ยังไม่มีใครบ่นอะไรกันเลยไม่มีใครเป็นลูกรักทั้งนั้นเพราะว่าดูเหมือนป่าหยางเนี่ยเขาจะรักทุกคนใน Baby Monster และพยายามผลักดันวงนี้ให้ทุกคนได้เห็นความสามารถของ member ทั้ง7คนแบบเท่าๆกันแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละเพลงแต่ละ comeback ว่าเพลงนี้เหมาะกับใครเพลงนี้ควรจะให้ใครเนี่ยออกมาโชว์เปิด โชว์ปิดแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเพลงนั้นๆเขามีความคิดเขามีแผนอะไรของเขาหมดแล้วเพลงต่อไป chiquita เนี่ยอาจจะไม่ได้ซีนแบบนี้อาจจะเป็น member คนอื่นๆที่ได้ออกมาโชว์ศักยภาพเพลงอาจจะเป็นพี่แพร อายอน รามิ โรรา อาสะ รุกะ สลับกันไปแบบนั้นขึ้นอยู่ที่ว่า comeback นี้ใครควรที่จะได้โชว์เพราะว่าเข้ากับเพลงเข้ากับคอนเซปต์ แต่ Forever นี้เป็น chiquita เท่านั้นเองที่ได้รับท่าเต้นหรือว่าที่ได้รับ break dance นี้อาจจะมีการแบบ ทดสอบกันทุกคนแล้วว่าใครเนี่ยทำท่อนนี้ทำท่านี้ได้ดีที่สุดเหมือนตอนรายการประเมินที่แบบให้ทุกคนออกมาเต้นและคิดว่าใครควรจะได้ท่อนนี้ไป รอบนี้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้และ chiquita เนี่ยก็เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดหรือว่าทำท่านี้ได้ออกมาดูดีที่สุดก็เลยได้รับหน้าที่ break dance ในแรปของอาสานั่นเอง ถือว่ามีคนพูดถึงกันเยอะมากเลยนะครับกับเรื่องนี้แล้วก็ตั้งแต่วันปล่อย MV จนถึงในตอนนี้ก็ยังคงมีบ้างอยู่ใน TikTok ยังคงไม่ยอมให้ chiquita เนี่ยได้พักอย่างสงบได้อยู่แบบเงียบๆเล่นกับพี่ๆกินนอนหลับปุ๋ย แต่ในประเด็นดราม่าก็ยังมีคนชม chiquita กันอย่างมากมาย แฟนๆก็บอกว่าไม่มีมารบารมีไม่เกิดคนจะดังเท่านั้นถึงจะมีแอนตี้ออกมาพูดอะไรแบบนี้แต่ถ้าหากเข้าไปดูใน TikTok เนี่ยจะเจอกันเยอะมากๆเลยนะครับว่าคนก็โจมตี chiquita กับเรื่องท่าเต้นเท้าไฟท่าเต้นไฟช็อตนี้กันไม่น้อยเลยทีเดียวแต่คนชมก็เยอะมากๆเหมือนกัน เป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจกันอยู่แล้วก็ยังรอดูว่า comeback หน้านั้นจะเป็นยังไงทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้นะครับก็คอมเมนต์มากันได้เลย คิดว่า chiquita นั้นเนี่ยทำได้ดีไหมในท่าเต้นนี้หรือคิดว่า chiquita เนี่ยเป็นลูกรักเหมือนที่หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ chiquita มาหรือเปล่าก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะครับ เม้าท์มอยกันแล้วอย่าลืมกลับไปดู MV ไป stream เพลงให้กับ Baby Monster กันเยอะๆด้วยให้กำลังใจเด็กๆทั้ง7คนกัน Forever ทำไว้ได้ดีมากเดี๋ยวรออัลบั้มต่อไปที่จะมาในเร็วๆนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่เชื่อเถอะ Baby Monster ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนแถม YG ยังจะจัดเต็มมากๆอีกด้วยเพราะนี่ถือได้ว่าเป็นอัลบั้มที่จะกลับมาพร้อมกับความปังทุกอย่างเหมือนเป็นการ ประกาศศักยภาพให้รู้ว่า Baby Monster ของจริงอยู่ในอัลบั้มนี้อัลบั้มที่ทุกคนเนี่ยพร้อมกันจริงจังแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับสวัสดีครับอันยอง